พลอยได้มีโอกาสเดินทางมายังโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่บนเกาะนาคาจังหวัดภูเก็ต และพลอยเองก็มีนัดกับน้องๆที่นี่ที่โรงเรียนบ้านเกาะนาคา ซึ่งเป็นโรงเรียนเล็กๆ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต โดยโรงเรียนแห่งนี้มีอาคารเรียนเพียงแค่หนึ่งหลัง มีนักเรียนไม่ถึง สามสิบ คน ความน่าสนใจก็คือ ทุกๆเช้าครูจะต้องนั่งเรือเพื่อเดินทางมาสอนน้องๆที่นี่ และได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ประกอบการโรงแรม ให้คุณครูได้นั่งเรือมาด้วยแบบไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อให้ลูกหลานของคนบนเกาะได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ถึงแม้ว่านักเรียนจะมีจำนวนไม่มากก็ตาม หลังจากที่พลอยนั่งเรือออกมาจากท่าเรืออ่าวปอไม่ถึง สิบห้า นาที ก็เดินทางมาถึงท่าเรือเกาะนาคา ฝั่งที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนแล้วค่ะ เมื่อมาถึงโรงเรียน คุณครูก็จะมารอรับนักเรียนที่ตื่นกันมาตั้งแต่เช้า บางคนมาถึงก่อนเวลาเรียน ก็จะมานั่งทานมื้อเช้ากันที่ร้านขายของชำหน้าโรงเรียน และในวันนี้เอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต พร้อมด้วยคณะได้เดินทางมารอรับน้องๆที่นี่ด้วย เพื่อมาเยี่ยมเยียนมาให้กำลังใจคณะครูและเด็กๆที่นี่ค่ะ
โรงเรียนบ้านเกาะนาคาแห่งนี้นะคะเป็นหนึ่งใน สี่สิบเก้า โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตและก็เป็นโรงเรียนเกาะหนึ่งในสามเกาะซึ่งถือว่าที่นี่ก็เป็นโรงเรียนที่ได้ให้โอกาสกับลูกๆนักเรียนซึ่งในเรื่องของงบประมาณที่มาสนับสนุนเบื้องต้นก็ยอมรับว่าที่งบประมาณของโรงเรียนแห่งนี้ปกติแล้วทางสพฐก็จัดให้ในรายหัวนะคะงบอาหารกลางวันอาหารเสริมนมก็จะเป็นรายหัวทั้งหมดนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ทางสพปภูเก็ตได้ดำเนินการก็คือเราได้กระจายงบของสพฐที่ส่งตรงมายังเขตพื้นที่เนี่ยเราพยายามให้โรงเรียนทั้ง สี่สิบเก้า โรงเรียนของเราเนี่ยได้ได้รับอย่างทั่วถึงและที่นี่ก็ได้รับงบในการซ่อมแซมอาคารเรียนอาคารประกอบนะคะและก็ในขณะนี้ก็กำลังซ่อมแซมบ้านพักครูบ้านพักครูก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะครูที่นี่อยู่บนเกาะนะคะต้องคอยดูแลลูกๆนักเรียน
ขณะนี้ได้เวลาเก็บขยะแล้วค่ะ
เมื่อถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที เสียงระฆังก็ดังขึ้น เป็นสัญญาณให้ทุกคนมารวมตัวกันที่หน้าเสาธง หลังจากที่เก็บขยะและทำความสะอาดห้องเรียนเรียบร้อยแล้ว เพื่อมาเข้าแถวเคารพธงชาติ และทำกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะพลอยอยู่กับน้องๆที่โรงเรียนบ้านเกาะนาคาค่ะ และภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังในตอนนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมหน้าเสาธงก่อนที่น้องๆจะไปเข้าเรียน ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่บนเกาะนะคะ สังกัดสพปภูเก็ตค่ะ มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบสี่ คน โดยจะมีการจัดการเรียนการสอนผ่านทางระบบ ดี แอล ที วี ค่ะ และในวันนี้เองค่ะ พลอยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูภาพบรรยากาศการเรียนการสอน เพื่อที่จะให้น้องๆค่ะ ได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม แม้จะอยู่ในพื้นที่ธุรกันดารค่ะ ถ้ายังไงพลอยขอตัวไปเต้นกับน้องๆก่อนนะคะ
เนื่องจากโรงเรียนบ้านเกาะนาคานะครับเป็นพื้นที่เกาะนะครับแต่ว่าความเหลื่อมล้ำหรือว่าการด้อยโอกาสเนี่ยก็มีเหมือนโรงเรียนทั่วไปที่โรงเรียนนะครับจะมีเด็กพม่าหรือว่าเด็กต่างชาติเนี้นะครับจำนวนแปดคน นะครับแล้วก็เด็กนักเรียนในเกาะเองสิบกว่าคนก็เท่าเทียบอัตราส่วนหนึ่งต่อสามนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนหรือว่าจะเป็นใครเนี่ยทางโรงเรียนนะก็ให้การสนับสนุนนักเรียนตลอดนะครับแล้วก็ให้การศึกษาและก็ให้โอกาสเด็กเพราะว่าเด็กพวกนี้วันหนึ่งเขาโตขึ้นมาเขาจะมาพัฒนาชุมชนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาก็จะมาคอยนิเทศติดตามอยู่ตลอดภาคเรียนนะครับแล้วก็มาช่วยดูอุปกรณ์นะครับการเรียนการสอนเช่นจอเสียเครื่องไม่ไม่ทำงานเนี่ยก็จะมาช่วยสนับสนุนช่วยแก้ไขให้นะครับโรงเรียนของเรานะครับก็มีการประกวดนะครับส่งจนได้รางวัลนะครับโรงเรียนต้นแบบ ดี แอล ที วี นะครับของระดับประเทศมา
รูปแบบที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้น้องๆกำลังเรียนอยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นระบบของ ดี แอล ที วี
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นยังไงบ้างคะในการเรียนการสอน
สืบเนื่องมาจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีติดจานดาวเทียมแล้วก็ เรียน ดี แอล ที วี เนี่ยด้วยกล่องสัญญาณ ดี แอล ที วี รับสัญญาณมาจากต้นทางอะค่ะ แล้วก็พบว่าเด็กเนี่ยเรียนเรียนไม่สามารถจะเรียนพร้อมกับครูต้นทางได้ เพราะว่าความเข้าใจของเด็กเนี่ย มันไม่ไม่ได้เร็วแบบแบบเข้าใจง่ายขนาดนั้น ซึ่งถ้าเรียนแบบนั้นอะครูก็เราจะไม่สามารถหยุดหยุดแบบว่าเขาเรียกว่าหยุดหยุดไว้ก่อนนะเด็กยังไม่เข้าใจแล้วครูจะอธิบายเสริมก็ทำอย่างนั้นไม่ได้เราก็แก้ปัญหามาเรื่อยค่ะเราจะใช้วิธีแบบ โหลดอ่าเปิดอินเทอร์เน็ตก่อนค่ะแบบออนไลน์ก่อนก่อนจะมาเป็นรูปแบบนี้นะคะคือตอนนั้นเรียนแบบใช้กล่องสัญญาณก่อนแล้วก็มาออนไลน์โดยเปิดโดยอินเทอร์เน็ตแต่ก็มีปัญหาติดขัดเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ต ตอนจนมาตอนนี้คือเราก็ขอให้ทางมูลนิธิเนี่ยช่วยส่ง วิดีโออะค่ะที่เขาโหลดมาแบบทั้งหมดในปีการศึกษาหนึ่งอะค่ะมาให้เราเป็นรูปแบบของฮาร์ดดิสก์ค่ะซึ่งในฮาร์ดดิสก์นั้นเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอการสอน ดี แอล ที วี เนี่ยตั้งแต่อนุบาลสองจนถึงป หกเลยค่ะครูก็มาขยายผลต่อโดยเช่นห้องครูเนี่ยครูจะใส่ของป สามไว้เลยค่ะก็จะมีครบเลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีปัญหาที่ว่าติดขัดเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือเด็กเรียนไม่ทันค่ะเพราะว่ามันเป็นคลิปวิดีโอที่เราจะเปิดเรียนตอนไหนก็ได้หรือเด็กไม่เข้าใจเราจะหยุดหรือจะเปิดย้อนก็ได้ค่ะ
หลังจากที่เราเรียนเสร็จแล้วในการที่จะประเมินหรือว่าการสอบอย่างเงี้ยค่ะ เรามีการดำเนินการวางแผนอะไรยังไงคะ
อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องประเมินให้หลากหลายค่ะแบบแรกก็จะดูจากในชั้นเรียนเลยค่ะก็ดูจากปฏิกิริยาการเรียนของนักเรียนค่ะเพราะครู ดี แอล ที วี ก็จะมีการตั้งคำถามถามนักเรียนอยู่ตลอดเป็นการกระตุ้นนะคะซึ่งเราจะดูเด็กของเราได้เลยค่ะว่าเด็กเนี่ยให้ความสนใจไหมถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาจะต้องตอบคำถามหรือบางคนเนี่ยดูดูจากสีหน้าแล้วไม่เข้าใจครูก็จะเริ่มรู้แล้วอ่าเด็กน่าจะเริ่มตามไม่ทันหรือไม่เข้าใจ อย่างนี้เราจะรู้แล้วเบื้องต้นค่ะว่าเข้าใจไหม เพราะแล้วอีกอย่างหนึ่งหลังจากที่เรียนเสร็จเนี่ยมันจะมีแบบฝึกของของเรื่องที่เรียนอยู่แล้วค่ะครูก็จะตรวจจากชิ้นงานนั้นนี่คือการดูเบื้องต้นก่อนและปกติพอเด็กไม่เข้าใจอ่ะก็จะไม่ค่อยปล่อยค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยมีแค่จำนวนน้อยอะค่ะเพราะฉะนั้นครูสามารถสอนเสริมนอกเวลาได้ค่ะ
หลายคนอาจจะมองว่าเด็กๆที่นี่อาจจะมีโอกาสน้อยครั้งที่จะได้เข้าถึงอุปกรณ์การเรียนด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่พวกเขาอาจจะโชคดีกว่าเด็กในเมืองหลายคนที่ได้เรียนรู้วิถีชีวิตการทำประมงพื้นบ้าน มีห้องเรียนธรรมชาติ ได้มาสัมผัสปู ปลา ตัวเป็นๆ จากชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นวิถีชีวิตและอาชีพหลักของคนบนเกาะและต้องบอกว่าทุกครั้งที่น้องๆได้ออกมาสัมผัสหาดทราย ได้เห็นน้ำทะเลสีครามสดใส ต่างก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก อย่างครั้งนี้เองโชคดีมากๆ ที่น้องๆได้เห็นกุ้งมังกรเจ็ดสี หรือภูเก็ตล็อบสเตอร์ หนึ่งในวัตถุดิบเมนูจานสลัด ในงานเลี้ยงอาหารค่ำต้อนรับผู้นำเศรษฐกิจเอเปกมาแล้ว และเมื่อถามน้องๆว่าตัวไหนตัวผู้ ตัวไหนตัวเมีย น้องๆต่างก็แย่งกันตอบเสียงดังฟังชัด พูดกันอย่างสนุกสนาน เห็นได้จากสีหน้า รอยยิ้ม และแววตาที่ดูสดใส และสิ่งหนึ่งที่ทำให้พลอยรู้สึกประทับใจ และรู้สึกถึงความอบอุ่นของคนบนเกาะ คือมะ มะเป็นเจ้าของร้านขายของชำหน้าโรงเรียน ซึ่งมีหน้าที่ในการทำอาหารมื้อเที่ยงให้กับเด็กๆในทุกวัน มะจะขับสามล้อคู่ใจ พร้อมกับเมนูโปรดของเด็กๆไปส่งที่โรงเรียน และในวันนี้เองเป็นเมนูข้าวหมกไก่ค่ะ ต้องบอกว่างบประมาณที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ค่าอาหารกลางวันของน้องๆ หากคิดเป็นรายคน รวมแล้วโรงเรียนแห่งนี้ได้ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แต่มะก็ทำให้แบบไม่คิดถึงต้นทุนหรือกำไร ทำให้เกินกว่างบที่ได้มา เพียงเพราะคิดว่าอยากจะให้เด็กๆได้อิ่มท้อง เพราะทุกคนที่อยู่บนเกาะก็เปรียบเสมือนลูกหลานของมะ และบางครั้งชาวบ้านหรือผู้ปกครองได้นำผลไม้หรือวัตถุดิบที่หามาได้มามอบให้กับโรงเรียน เพื่อนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กๆอีกด้วยค่ะ
งบในการที่จะ ใช้ในการทำอาหารให้กับน้องๆ หัวละแค่ ยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นใช่ไหมคะมะ
ค่ะ
แล้วทั้งหมดรวมๆแล้วเราได้ประมาณวันหนึ่งเท่าไหร่คะ
สี่สี่ร้อยกว่าบาทค่ะ
สี่ร้อยกว่าบาท
ค่ะ
แต่จากที่พลอยเห็นก็คือว่าข้างหน้านี้คิดว่ามูลค่าน่าจะเกิน สี่ร้อย นะคะ
ถ้ารวมค่าทำอะไรด้วยก็ เกินเหมือนกันค่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้ส่วนที่เกินคือเราเราทำให้เองหรือว่ายังไงคะ
ทำให้เองค่ะ
พลอยเชื่อนะคะว่าในวันนี้ค่ะทุกคนคงจะได้เห็นเหมือนกันกับพลอยนะคะ ว่าต่อให้เด็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลอยู่ในถิ่นทุรกันดารก็สามารถที่จะได้รับโอกาสในการศึกษาได้อย่างเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำนะคะ โดยจะมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงค่ะ เข้ามาติดตามผลให้เป็นไปตามเกณฑ์ของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ อีกทั้งชุมชนที่นี่ค่ะ ก็ต่างเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลให้เกิดความยั่งยืนค่ะ ข่าวเยาวชนในครั้งหน้าพลอยจะพาคุณผู้ชมไปไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ <laughs>